ดินตรงริมฝั่งน้ำนี่นุ่มๆ เผื่อจะมีเขียด ไม่มี มีแต่ปลาอยู่ในน้ำ ลมแรงๆ ปลากระโดดไปมา นู่นน่ะตัวแดงๆ เห็นมันกระโดด สระนี้ประมาณ ประมาณไร่ เฮีย เฮียว่ากว้างไร่หนึ่งได้ไหมเนี่ย
ฮะ
สระนี้กว้างไร่ ไร่กว่าเนาะ
นี่เหรอ
เออ
เออ สองไร่เลยมั้ง
สองไร่ ไม่ถึงสองไร่หรอก
สองสามไร่นี่แหละแล้วก็สระเนี่ย ไม่ไม่นั่นนะมันสี่เหลี่ยมผ้านะไม่ใช่สี่เหลี่ยม ไอ้เหมือนของจอยนะอันนี้เขาสี่เหลี่ยมของเขาแบบ สามไร่สี่ไร่เลยพวกเนี้ย วัดกันจริงๆเฉพาะบ่อนี่นะ เยอะกว่าที่นาจอยอ่ะ
ไม่ ที่นาเรามันยาวไปนู่น
นั่นแหละ ของจอยมันแคบ เขามันกว้างเลยนะ ผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วสี่เหลี่ยมอะไรอ่ะ
มาหาน้ำดับความร้อน เพราะว่ามันร้อนเกิน มันก็ช่วยได้นะ มันก็เย็น มันมีลมเนาะ ดินแข็งนะคะ ดิน ถ้าเกิดเราเหยียบลงไปเนี่ย ดินแข็งนะ มันเป็นดินหิน นก อืม ปลาเยอะเยอะ